รู้จักกาลาแม่ไหม
เหนียวเหนียวอ่ะ
รู้จักทองหยิบทองหยอดไหม
รู้ที่มันมีฝอยทองด้วยอ่ะ
แล้วรู้จักกายศักดิ์ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ควาย ทำไมไม่รู้แล้วทำไมอ่างอื่นมึงรู้มึงเลี้ยงมาแค่นั้นเหรอ
โอ้
มึงยัดเยียดขนมอ้วนเหรอเป็นขนมของปกอ้วนเลย ไม่รู้ฟังอ้วนลีลีนะกายาศักดิ์เนี่ยมันจะมีถั่วแล้วก็มีนี่น้ำตังมีน้ำตังแล้วก็มีอะไรมีงา มีงาดังงาเขาเลยอ่ะแล้วก็มีใส่ขัวกะทิไปนิดนึงนะคงหล่อให้น้ำตังมันเหนียวเหนียวให้ติดตังอร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่เอาขนมก็ได้ จ้ะ
มันจะคล้ายๆแตงเมอ่ะแตงเม เคยกินไหม
ไอ้คนอื่นไม่ได้มันดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวผม
อ่ะ เลือกบอกว่าลึกและเลือกจกทำไมเนี่ยสรุปมึงเอาไงมึงส่งให้สั่งให้กูไล่ไหมเนี่ย
ไม่ออกไปไหนแล้ว ไม่รู้จักไอ้ศักดิ์อะไรอ่ะ
ฮะ โอ้ย กายาสากกายาสากกายาสาก
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
แล้วลึกจะให้อ้วใช้ขนมอะไรไหว้เจ้าพรุ่งนี้ฮะถ้าไม่เอากายาสักเอาขนมอะไรเอาขนมอะไร
ก็เอาขนมชั้นแทนได้ไหมอ่ะ
อ่ะ ขนมชั้งนะมันขนมไทย ว่าเป็นของจริงนะใช้ขนมชั้งไม่ไร
งั้น เดี๋ยวผมซื้อขนมจีนแทนได้ไหมอ่ะ
ลือฉลักไล่ไล่ไล่ค่อยเข้าท่าหน่อยของหวังขนมจริงอ่ะโอเค จบไปเลยเอาขนมจริงอ่ะดีมากว่าเป็นคงจริงต้องกินขนมจริง โอเคต่อไปว่าเอานี่
เดี๋ยว เอาหัวหมูต่อ
ขน มไหว้พระจังอ่ะ
เอาหัวสามตัว แล้วก็ขนมจีนเอาอะไรอีก
ขนมไหว้พระจัง
ฮะ
ขนมไหว้พระจัง
เป็นยังไง
โอ้ยนี่อ้วถามหน่อยเถอะลูกไม่เคยกินขนมอะไรเลยเนาะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยลูกกินแต่อะไรเนี่ยฮะ
กินมาม่า
อ๋อ อ้วลืมไปอ้วไม่น่าถามลือเลย สมองถึงไล่ฝ่อไงอาตีเลิกกินมาม่าและหักกินปลามั่งนะ พอรู้ไหมกินปลามังดีมีประโยชน์ต่อร่างกายและสมองกินปลาน่ะมังดีแต่อยากกินเหลือเพราะว่าปอปลานั่งหายากต้องลำบากออกเรือไปขนส่งจากแหล่งไกลใช้น้ำแข็งเปลืองนาง รู้ใช่ไหม
แปลว่าตลกมากวะเนี่ย
อ้วไม่ได้ตลกนะก็ลื้อกวงส่งติงอ้วกล่องทำไมล่ะควงอะไรไม่รู้จักขนมไหว้พระจังบ้าไปเลี้ยว ขนมไหว้พระจันทร์ข้างในจะเป็นไส้ทุเรียนอ่ะทุเรียนกับมีถั่วน่ะคือรู้จักไหมขนมไหว้พระจันทร์อร่อยอร่อยอ่ะเป็นลูกดอกไม้อ่ะดอกไม้อ่ะ flower
เรียนทานได้ไหม
ไม่เอาอีกแล้ว
ขนมจีน
อ่ะ หรืออยากซื้อขนมส่งติงอะไรก็ซื้อมาอ่ะเมื่อกี้บอกเอาอะไรนะ หรือบอกให้กูอ้วซื้อขนมช้างอ่ะขนมช้าง
หมูตัวผู้สองหัว
อะไรนะ
หัวหมูตัวผู้สองหัว
โอ้ยตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งเอาเป็นครอบครัวสิ
อ๋อ
หรือจะเอาให้อ้วมาสังเวยหัวหมูหรือไง ถ้าตัวผู้สองตัวให้มันมาเป็นเกย์เหรอ อ้วจะเอาหัวหมูแบบชายหญิงคู่หญิงอ้วจะได้แบบว่ามีหลานเป็นหญิงคงชายคงไม่ใช่เป็นตุ๊กสองคงอ่ะ
อ๋อ แล้วก็ไก่งวงสามตัว
ใช่แบบไหนแบบไหนอ้วบอกว่าแบบไหนไก่งวงแบบไหน
ไม่ต้อง
ลืมยัง
แบบไม่ต้องถอนขน
กาสีอะไร
ตาสีฟ้า
มึงใส่บิ๊กไอให้มังเหรอฮะอาตีกวงส่งติง เอาแบบยังเอาแบบมีชีวิตแต่ไม่หายใจไม่หัวใจไม่เต้งนะ โอเคไหมแล้วจากนั้นอะไรต่อ
ขนมเทียน
ว่าสั่งขนมเทียนตรงไหนวะ ว่าไม่ได้พูด
ขนมจีน
ขนมจริง เฮ้ย นี่หรือจกจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็จดแต่หลังยังไม่ได้จด
อ่ะขนมจริงโอเคอ่ะ
ขนมจีน
และเอาอะไรอีก มีขนมอีกอย่างหนึ่งมีอะไรอีก
ขนมไหว้พระจันทร์
ว่าแต่แล้วไหนลือบอกลือไม่รู้จักแล้วลือจะไปหาซื้ออะไรยังไง
ฮะ
เอ๊ะไหนบอกลือไม่รู้จักแล้วลือจะไปหาซื้อมาจากไหนเอ๊ะลือนี่มันคงกักเกาะปิ้งป้องกระล่องตอเหลอ่ะ
อะไรนะครับ
ไหนบอกไม่รู้จักไงแล้วลือจะไปหาซื้อจากไหน
มาก ก็ตลาดครับ
อ่ะเอาสิลือฉลาดมาก แล้วจากนั้นอ้วจะเอาผงละไม้ด้วย ผลไม้ไหนไหนลือจะไปตลาดแล้วใช่ไหมเอาผงละไม้ไปเลย ผลไม้ด้วยจก
ครับ
ผงละไม้ทางรายการผงละไม้
เอาผลไม้อะไรบ้าง
เอาชมพู่มะเหมี่ยวสีชมพูอมม่วงประกายเหลือง
มันมีแต่สีม่วงไม่ใช่เหรอ
โอ้ยลือนี่มันไม่เคยกินผลไม้ลีลีน่ะคงกินแต่มาม่าจะรู้อะไร
ก็แต่วันนี้ผมก็กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะ
มึงไล่กินก๋วยเตี๋ยวเหรอไอ้จ้ารวยนี่หว่า เอางี้อ้วไม่เอาชมพู่ละผลไม้อ้วเอาเป็นผลไม้อะไรก็ได้ตามใจลืออยากเอาอะไรลือจกเลยตอนนี้ลือจกเลยจกเลย
ใช่ครับ
จกเลย
เอากี่อย่างครับผลไม้
เอาผลไม้สัก3-4 อย่างอะ
อ่าครับ
จกเลย
ต้องบอกด้วยไหมว่าเอาอะไร
บอกสิว่าจะได้จกรายการว่าจะได้บอกเทพเจ้าว่าเขาจะได้เสวยอะไรบ้างอะว่าไม่บอกเขากินไปติดคอตายห่างทางยังไงอะ
มัน เอาชมพู่มะเหมี่ยวสีม่วงธรรมดาได้ไหม
โอเคไล่หนึ่งอังแล้วไงต่อ
ก็ มะขาม
มะขาม
ครับแล้วก็
มา เดี๋ยว มะขามคืออะไรวะ
ฮะ
มะขามมันหน้าตาเป็นยังไงวะอ้วนไม่เคยไหลยิงอะ
มันจะงองอครับ
มันจะงองอสีอะไรรสชาติเป็นยังไงอะ
มันก็มีมะขามเปรี้ยวกับมะขามหวานเอามะขามแบบไหนครับ
มะขามเปียกมะขามหวัง หวังสิเปียกไปปกเปียกไปเลอะเทอะหมดเลยอะ
ได้แล้วก็
มะขามหวานมันหน้าตาเป็นไงลือเคยกินหรือเปล่ากินแล้วมันอร่อยไหมไม่อร่อยไม่เอานะ
อย่างที่สามเอาอะไรครับ ก็กินกับกะปิครับอร่อย
เอ้ย แล้วลือจะให้อ้วกกะปิมาตั้งข้างหัวหมูให้เทพเจ้าลงมาจิ้มกะปิกินเรื่องไงอะฮะ มันต้องขาผลไม้ไหว้เจ้าที่ถูกกาลเทศะสิเอาแบบว่าแบบแตงโมสาลีทับทิมน้อยนะอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากเอาอะไรที่มันอยากได้ไหมอ่ะ
กินกะปิแล้วก็ขายเลยได้ไหมอะ อ๋อ งั้นเมื่อกี้มี อะไรบ้างนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวครับแล้วมะขามแมวใช่ไหมครับ
มาขังไม่เอาแล้วไม่เอาแข่งเอามาแข่งโซ่
ฮะ
แข่งโซ่ไป
อะไรครับแทงโซ่
แข่งโซ่แข่งโซ่ ยกเลิก stop stop not order มึงพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเหรอว่าไอเด็กน้อย
ทุกอย่างพูดมานี่ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ยไม่ใช่ ว่าหมายความว่าแค่มาของเฉยๆ
อ๋อทำไอ้ยอย่าตะโกนนะครับ
อะไรนะ
อย่าตะโกนเสียงดัง
อ๋ออ้วขอโทษอ้วขอโทษอ้วตรงเต้งไปหน่อยอ้วกลัวลึกทิ้งกะหลักแล้วอ้วไม่มีของไหว้เจ้าผงนี่
เอา ชมพู่แล้วก็กล้วย
กล้วยอ้วสั่งกล้วยเหรอ
ก็ให้ผมเลือกเองไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่คือผลไม้ที่ เลือกผลไม้มาห้าอย่างเอาอะไรบ้างชมพู่กล้วยแล้วสองเหลืออีกสามหรือเอาอะไรบ้าง
ก็สี่อย่าง
เหลืออีกสองอย่างหรือเอาอะไร
ผมเลือกดูเอาสี่ห้า
สี่ห้าอย่างก็เอามาเหอะสี่กับห้าอะไรก็ได้
งั้นเอา
มีอันนี้ไหม
ลอง
อยากไหว้เจ้าอันเนี้ยผลไม้เนี่ย ราสเบอร์รี่เนี่ย รู้จักไหม
เอา บลูเบอร์รี่แทนได้ไหม
บลูเบอร์รี่ที่เธอโทรมาทุกวันเพราะโดนใจฉันชิมิชิมิ ว่ารู้จัก แต่ลือจะซื้อมังมาทำไมอ่ะไหว้เจ้าไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้
ไอเบอร์รี่
ลือนี่มังไม่ไข่
แล้วดึกดื่นทำหน้าไม่นอน
สรุปว่าผลไม้ห้าอย่างอะไรก็ได้อะไรก็ได้ตามใจลืออ้วให้เลือกเป็นคนเลือกเลย
แล้วผลไม้เสร็จแล้วอะไรอีก
ผลไม้เสร็จแล้ว อ้วคิดว่าซื้อทุกมาสักกังหนึ่ง เพราะทูบบางอ้วหมกแล้วอ่ะเอาทูบมากังหนึ่งแล้วจากนั้นเอาพวงมาลัยมาก็ไล่อ้วไหว้เจ้าที่อีกที่บ้างแล้วจากนั้นอย่าลืมซื้อไม้ขีดไฟตาพญานาคสามหัวแพลงกิ้งบงทะเลสักนะ
โอ้ยากจัง
ไม้ขีดไฟธรรมดานั่นแหละไม้ขีดไฟธรรมดาแล้วแต่ลือตามสบายเลย
ซื้อไฟแช็กได้ไหมครับ
โอเคไหม
อาม่านี่ ของอะไรของอาม่าเนี่ย
โอ้ อาติลือทวนรายการอาหารสิทวนรายการอาหารสิ
หัวหมูตัวผู้ตัวเมียสองหัว
อ่า อ่า
ไม่เอาเก
อ่า ถั่วต้ม
ไก่ ไก่งวงสามตัว
อ่า
ไม่หัวใจไม่เต้น ไม่หายใจแต่ยังมีชีวิต
อ่า อ่า อ่าฮะ
สามตัว
อ่า โอเคแล้วอะไรต่อ
แล้วก็
ฮะ
ขนมจีน แล้วก็ขนมจีน
อ่า อ่า
แล้วก็ผลไม้
ขนมจริงนี่รู้ซื้อมาเยอะไหมเนี่ย
เอาแล้วเอามาเอาเยอะไหมอ่ะ
อ้าว คงในบ้างอ้วมมีเกือบ100กว่าคงอ่ะลือคิดว่ามันต้องเยอะไหมล่ะ
ฮะ
อะไรตกใจอะไร
อะไรนะ
ตกใจอะไรอาตีตกใจอะไรหรือตกใจอะไรเนี่ย
ไปบ้านเหรอ นี่ไงว่าอยู่บ้านหรืออยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยลืออาจจะเรียกว่าบ้างแต่อ้วเรียกว่าข้าลือหา
เอาว่าคนรวยเหรอ
เอ้า ไอ้ชาอ้วทางงานตั้งแต่อ้วอายุ14ตอนเนี้ยอ้วอายุ54ลือกี่ว่าอ้วไม่รวยไล่ยังไงทางงานมาทั้งชีวิตก็ต้องมีเงินสิ มันไม่สำคัญหรอกว่าจะจงจะรวยอ่ะ สรุปว่าลือหาของที่อ้วสั่งไล่ไหม
แล้วต้องให้ตอนไหนครับ
พรุ่งนี้ก่อน6 โมงเช้า ลือนี่มันโง่โง่
แล้วตลาดที่ไหนจะมีอ่ะ
อ๋อ อ้วเป็นคนรวยอ้วต้องอยู่ในที่รวยๆถ้าลือมาหาอ้วนะลือต้องออกมาจากตัวเมืองไป มันจะบอกว่าเป็นป่าและจากนั้นก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในดงอ้อยบ้านอ้วนนั่นแหละอยู่ปลายกระท่องเลย
อาม่าเพี้ยนหรือเปล่าครับเนี่ย
อ้วป่าจะเพียงไรยังไงทำไมลืมนี่เอ๊ะ ไม่มาส่งแล้วหรือยังมากงคำพุกว่าอีกเหรออย่ามากักกอกนะ ไอ้บางนอก
โอ้ อาม่าอยู่ในป่าผมอยู่ในเมือง
อะ ทำไม อยู่ในป่าแล้วทำมาถึงกูจะบ้างนอกเล่นดินเล่นโคลนแต่กูก็ใช้ iPhone เล่น Facebook ทำไมลือจะทำไมอ้ว
แกงเล่นอีกเหรอ
อะ คงแก่มังต้องเดินต่างโลกให้ทานอัปเดตให้ต่างทางโลกอ้วมีทวิ